อันนี้เรามาเจอแม่พันธุ์ตัวใหญ่นะครับ เพชรน้ำหนึ่ง ตัวใหญ่มากครับ เพื่อนๆพากันมามุงเยอะมากครับตอนนี้
โอ้สายชนคนบ้านบ้าน
ของพี่บัตรบ่
ไม่ครับของคนอื่นครับ
เพชร ของใคร
โอ้ของบ้านโนนเลงใต้เหรอ
อ๋อพอจำได้เคยรู้จักคุ้นๆนะครับ น้องเพชรน้ำหนึ่งนี่ประจำอยู่กี่กี่ปีแล้วนี่ ไม่เคยเห็นนะ อายุกี่ปีแล้ว
สองปีแปด
เป็นสัตว์หรือยัง
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว รอรอผสมรอรอ
เออยังไม่มียังไม่เคยตกลูกเลย
ไม่
ยังเป็นสาว อันนี้ควายสาวนะครับควายสาวน้องเพชรน้ำหนึ่ง สายพันธุ์อะไรนั่นเนี่ย สายพันธุ์ไปเลย
แม่สายเพชรอุดร
อ๋อ
พ่อ สาย เงินอุทัย
สายพันธุ์ที่ดีครับ สวยครับสวยสวยงามมาก วันนี้ก็มาร่วมสร้างสีสันที่อบตโคกยางนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากแค่เดินมาถ่ายควายสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับส่วนการประกวดอยู่ฝั่งนู้นผมไม่ได้ไปถ่ายนะครับถ้าไปถ่ายมันยาวไปคลิปมันยาวเพื่อนๆจะไม่ดู กิดทนมือบานไปเองก็ถ้ามาเจาะเป็นตัวตัวอย่างนี้คนจะดูหนึ่งนาทีสองนาทีเจ้าของก็รูปหล่อมากครับรูปหล่อมาก แต่ไม่เจ้าชู้นะครับ
คนบ้านบ้าน
<laughs>
กูไปใจสงสัยเดินเดินง่ายไปของยืนมา
เอ้ยไปตะบอนเตรใจមកពីទៀតបី សាមសិបនាទីណាបានហត់ដល់ដល់ភេទឡើងមួយ
เดี๋ยวต้องการทำโปรเดี๋ยว
ដល់នេះនេះហាំហាំហាំដាក់អេ
ให้ชมประมาณนี้นะครับ สวยมากสวยมาก เดี๋ยว
น้องหัวเราะเลย
เอาหน้าเจ้าของนิดนึง
นี่เจ้าของอยู่นี่
นี่อยู่นี่มาชมอีกตัวหนึ่งจากของสมบัติควายงามนะครับของบ้านดุเลงเมื่อกี้ถ่ายน้องเพชรน้ำหนึ่งไปแล้วอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง สวยงามมากครับตัวนี้ เดี๋ยวยังไม่ดูเพศเลยว่าเพศผู้หรือเพศเมีย เพศเมียโอ้โหบึกบึนมากครับบึกบึน อันนี้กี่เดือนครับ
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน น้องผมแค่สองปีแต่งงานกันได้ครับ สวยงามมากครับ สายพันธุ์เดียวกันกับ
ไม่ครับอันนี้สายของคูณทวีครับ
เออ
แม่สาย
มาจากจังหวัดไหน
ไม่มาจากอุบลครับ
มาอยู่ที่ฟาร์มพี่นี่กี่ปีแล้วตอนนี้ ปีหนึ่งแล้ว
ไม่ครับตัวนี้มา
มาผสมที่นี่เลยมาแม่มาผสม
แม่ท้องมา
อ๋อมาตกลูกที่นี่ ก็เป็นเชื้อสายของสุรินทร์แล้ว ครับ สวยงามมากชื่อน้องอะไรนะเนี่ย
ดอกคูณครับ
ดอกคูณดอกคูณฝั่งโน้นนะครับ ชื่อเต็มนะครับ ถ้าอ่านไม่ออกก็นี่ครับชื่อครับนี่ ฝั่งโน้นไม่ใช่ดอกคูณนะครับฝั่งโน้นเจ้าของ <laughs> ฝั่งโน้นเจ้าของ น้อง เพชรน้ำหนึ่งแล้วก็น้องดอกคูณครับ อันนี้เป็นควายสวยงามของบ้านดนเลงนะครับ ของพี่สมบัติ ควายเงินล้านนะครับคอกนี้ ตัวเป็นล้านเลย ตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เขาแค่ลองเมื่อเราลองสกัดเรา